ดูครับผมโอ้ต้นตำรับสีลุงนะครับผม
นี่ครับเห็นว่าสีลุงแจ่มปะ นี่ครับ
โอ้ผิดหวังเลยครับผมมาไหว้เพิ่น
อ้าวไปแล้ว ไปแล้ว
เจอบอดอีกแล้วนะครับแต่ว่าพี่เปรมบอกว่ามีไข่ไม่เอานะครับผม
เอา
วันนี้จะปล่อยไปนะครับผม
อนุรักษ์ไว้บ่กวนเขาห้ามบ่เบียดเบียนเขาเพราะว่ามันเป็นนาผสมพันธุ์อยู่งาม
โอ้ ตัวปลาแล้วครับตรงงามครับ ตามตำราเลยครับผม Very good โอ้ยบางทีตัวปลาแล้วครับ บักใหญ่เลย แน่นอนขนาดครับผมเหลื่อมยับยับ พักเที่ยงนะครับผม
ผักไป
กินข้าวก่อนออกเดินทางครับผม พักเที่ยงแล้วเขาจะไปสตอครับผม
งามอยู่เด้
ไป ยังเหรอ ไปภูสิงห์
ผู้สิงห์
ตาภูสิงห์ฟังคุณที่เข้าไปมันเป็นฟังลูกทุ่ง
ไปไปพุ่นเลยได้กินเขาแล้วเข้าไปพุ่นเลย
ครับผม
ไปพุ่นเลยเนาะ
ไปพุ่นเลยแล้วก็กลับเลยนะ
เอ้า บ่สิบ่ไปบึงลงบ่
บ่บ่บ่เบิดเวลาแล้วไปคือว่าไปภูสิงห์แล้วก็ถอยเลยเพราะว่าเจ้าท็อปก็มีเวลาหอดบ่ายสามเลย
โอ้บ่ทันแล้ว จะได้ไปเบียก
นั่น แซนเข้าไปไม้เดียวเลย
เออไปไม้เดียวเลยนะ บ่ต้องว่าเมียบ่ต้องไปเช่าไปมองไงว่าเลยแล้วก็กลับเลย
ข้าสันเขากินเขาเราไปได้ด้วยถึงบ่ต้องบ่ต้องไปล้างเงี้ยน้องย่างแล้วสิเนาะ
เออกินเออแม่น
อ่าโอเคครับ
กินแล้วเพราะว่า น้องมันก็อันนั้นให้กัน
น่าไปมีเวลาหน่อยทุกคนไอ้กับง้อรักเดียว ก็สันไปพุ่นเลยครับ
เพราะว่ามัน
บางยาเนี่ยเขาไปพุ่นหันกล้องไปพุ่นเห็นว่าผู้สิงอยู่ทั้งหลังคาหลังนั่นเห็นว่าย่อๆพุ่นนู่นหัน
ครับผม
เพราะว่ามันสิบ่ายสองเลยเดี๋ยวนี้มันมันบ่แม่นอะไรเนี่ย
เขาอยู่ฟังพุ่นเมื่อกี้นี่ มานี่มันมันแบ่งอาณาเขตครับกีตาร์กับลูกทุ่งเด้อ
ครับผม
กีตาร์ครับกีตาร์อยู่กีตาร์อยู่ฟังที่เขาอยู่ฟังกีตาร์ เขาอยู่ฟังกีตาร์ที่เขาไปรอบแรกนั่นก็คือฟังลูกทุ่งอย่างนั้นมันแบ่งอาณาเขตเป็นชัดเจนครับนี่ครับเมื่อเมืองการครับความพิเศษของมันครับเป็นแรงมหัศจรรย์นะครับ
ครับผม
มีป่าสองสายพันธุ์อ่าอยู่ใน เพียงแค่ ภูสิงห์นี่เป็นตัวกำแพงกั้นครับนี่ครับความมหัศจรรย์ของมันนะครับ ที่เห็นเห็นกันอยู่ที่เห็นกันเป็นลูกเพาะกมาจากพวกนี้นะครับเป็นหัวเสือครับนะครับที่เอาไปพัฒนากันที่ว่ามีลายหางดีนะครับค่อยไปค่อยมาลายหางดีก็เลือดนิ่งแล้วก็นี่นะครับก็เลยเป็นลูกเพาะคู่มือนี่แหละครับ
บ่แม่นไปก็ได้เลย
อ่ะโอเคครับ พี่วิบอกว่า
โอ้เปิดประสบการณ์มากๆเลยนะครับผมอยู่บึงกาฬแท้ๆแต่ไม่เคยมา แบบนี้สักทีเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นเป็นหมายที่ไหนครับผมแหล่งอะไรครับ
แหล่ง สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็นครับ
ถ้ำน้ำเย็นนะครับผม
ครับแต่พูดดังไม่ได้นะครับ <laughs> สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ
เป็น สำนักสงฆ์นะครับผม
เอาถุงยางทุกคน
เซียนโจนะครับผมเซียนวลินนะครับผม
ลงใช้ลงนี่บ่
ไปแล้ว เซียนสมาร์ทนะครับผม ซึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่าจะมาเจอแหล่งแบบนี้ด้วยนะครับผมต้องขอบคุณ โซเฟอร์ของเรานะครับพี่วินะครับผม เปิดประสบการณ์หาแบบสุดยอดเลยนะครับผมตอนนี้
เออ สำหรับกระโตย มันลงนี่เขาก็ได้แล้วเนี่ยกอดนี่กัน เฮ้ยเอาย่างเขา มานี่ ภูสิงห์
ผู้สิงห์นะครับผม
แหล่งอ่าเขาเรียกว่าอย่างก่ออ่าสีลุง
อิน BATA ใช่ไหมครับ
ต้าสีลุงครับ
โอ้ต้นตำรับสีลุงครับผม
นี่แหละครับมาเลย
แจกพอดคักมือนี่
มาพี่มาพี่นี่แหละ
คุ้มคักคุ้มคักตีนบาทลงไปว่าได้ครับตอนนี้
ตามมาเลยตามมาเลยใช่ล่ะ
ยาวครับยาว
อยากบอกเลยว่าอะไร คือบ่พอไม่ค่อยห้องยางมาเหมือนไหนห้องยางมา
ตัวตัวตัว
มาเหมือน สวิงของบ่มีซื้อมือน่ะ โอ้ยากอยู่เด้อ
คนรู้จักอยู่บ่เนี่ย
เอา
บ่มีหรอก
เอาได้แล้วย่ำ
บาทแรกบาทแรกก็พอเลยเขียดจะนะ
<laughs> อย่าตีหน้าครับผม
เพราะว่าแม่บ้านเขาเป็นผู้ค้นพบนะ
โอ้
ยำปันยำปูยังวะ
เอาไหวใช่ไหม โอ้ผมเลยมาหลายคนป่ะนี่
ยางยำไปเลยว่าดิร่องกลางเลยมา
อุ้ยได้เนี่ยน่ะแม่เนี่ยน่ะลูกมันวะ
นั่นนั่น
เบิ่งนะครับเด้อนั่น
ตัวน้อยครับผมถูกนะครับผม
เอาสิยำมาสีลุงมาช่วยเบิ่งนี่ ที่ไปแวกหาฟอร์ดนี่บ่ได้เห็นเห็นหรอก นี่มาเบิ่งนี่สีลุงนี่
เอ้ย
สีลุงจ้าเลยนี่
โอ้ย
ฟังมันนี่ โอเค
นี่นะครับผม
นี่เครื่องมันเห็นปะเครื่องมันจะสีนวลๆออกสีลุงเลยเห็นปะ
โอ้หลายดี
ว้าโถ
อ่าเห็นปะ
ต้นตำรับนะครับผม
เนี่ย จะเบิ่งเนี่ยตัวน้อยมันเนี่ย
ดูครับผมโอ้ต้น
นี่ครับเห็นปะสีลุงแจ่มปะ
โอ้สวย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 
ตำรับสีลุงนะครับผม
นี่ครับ
โอ้ผิดหวังเลยครับผมมาไหว้เพิ่น
อ้าวไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับผม
เอา
very good
เวลกูด
ยกโป้ให้เนี่ย
เวลกูดเวลกูด
very good
ตัวนี้หน่อยตัวแม่บ่ได้ฮะ
สุดยอดเลยครับผม
ทั้งเทิงหมุนหลายเด้อทั้งเทิงหมุนผู้ใดย่างอ้อมหนูเด้อใครจะไปสอนเทิง
แม่นบ่เพื่อน แม่นตัวแม่นบ่เพื่อน
คือกีตาร์สีรุ้งอันนี้ผู้ผู้คนพบแรงเนี่ย
เกียร์ของเรานะครับผม คนพบแหล่งนะครับผม
ไม่ไม่ที่ไทยรู้ไทยทำอย่างเดียว มันอยู่กลางนี่ก็มีเด้อทั้งกลางน้ำนี่เด้อนี่
ไปครับผมไปครับผม
มันนี่เห็นบ่แปลกๆครับมันนี่
แม่นตัวแม่มันก็
เป็นแบบนี้นะก็จะ
ใจใครครับคอมฟอร์ดครับผม โอ้สีงามสีงาม เห็นเราอยากได้เลย ไหนครับ เบิ้งนะครับผม
ครับอยู่เทิงคุณสีงามป่าสีงามไปเทิงนี่เด้อ
นี่ครับป้าแม่
นี่อยู่นี่เขาออกบ่ได้นี่ปอดนี่ล่ะ
เซียนโจนะครับผม โจโฉหรือเปล่าครับเนี่ย
มื่อนั้นเขาออกบ่ได้อยู่นี่ล่ะมัน
โจซื่อ
โจซื่อ
นี่ห้อยเขายำ มาหลายมือแล้ว
เอาเพียตีกลางน้ำ
นี่มันหลายฟอร์ดน้ำมือเนาะ
ตัวแม่ก็บอก
ปืนขึ้นเทิงพุ่นก็บ่จัก
โอ้นี่เด้ขวดมันก็ได้
เอออยู่กลางน้ำบ่
อ๋อ
แล้วรถคันคันเฮ็ดซ่า
ปลาขี้เดือดเนี่ย
นี่เด้ป้าถู
โอ้ เอามัด
ผมมาที่เมย์ประกันเดี๋ยว
กัดนี่ละ
ปาดอันเครื่องใหญ่เลยเถอะ
ไง
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งไกลๆนะครับ
น้ำเกาะมันเออลังมือนั่นไปลงที่แรกก็อยู่น้ำเกาะกลาง
โอ้สุดยอดเลยนะครับผม
ป่าน้ำเลิกซุ่มนี่บ่ต้องห่วง แต่ว่าซุ่มอยู่เทิงหันกลางแท้เด้ซุ่มอยู่เทิงหันอยู่กลางน้ำมันสิเลยเด้ซุ่มอยู่เทิงหัน บ่ ตายกันเบิดบ่
เฮ้ยเฮ้ย ผู้ชมนะครับ
ก็บาดมือว่ะ
โอ้แก้มฟ้าด้วยนะครับผม very good
ครับผม
ครับผม
ไปไปอ้อมอ้อมไปพุ่นเด้อไปพุ่นมองมันไหล
เบิ่งสายลุยเฮาครับผม
มองมันไหลเทิงพุ่น
ใจใครที่ไหนครับพี่เปรมครับผมพี่เปรม
โอ้นี่เดี๋ยวฟอดนึง
มาเก่าด้วยครับ
มันสอดกลางน้ำมันเห็นเลยบ่
แมน
โอ้อีกแล้วจ้ะ
กีตาร์ผู้กีตาร์ผู้
โอ้
อ๋อ
เนาะ
เอาอีกแล้วครับ
เต็มจัดเลยตัวนี้
คาถาดีครับ
อ๋อตัวนี้แม่
ลายลายบันลูกเพาะวะ
อ๋อถู
ได้คือลูกเพาะวะ
ปาดเบิ่งนะครับผม
ตาซุมนี้สิบ่ค่อยเป็นสีลุงเด้อสิบ่เป็นหันหันซุมไล่ๆดีๆจังซี่นี่
เนาะ ไล่ป้าไล่เนียนแห้งว่ะคุณนะ
ถ้าไล่เนียนๆสิสิบ่ค่อยสีลุงปานใดแต่ก็งามในขันความดีเห็นบ่มันมันมีแถบลุงมันเห็นมันดีอยู่
ปาดโถ
อ่าสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวไหนเสียใจปะ
very good ครับ
เอ้ยกูอีก
เป็นบรรยากาศแหล่งนะครับผม เป็นปาต้าแหล่งภูสิงห์นะครับผมสีลุง ต้นตำรับสีลุงของพี่เปรมนะครับผม บรรยากาศการช้อนก็จะประมาณเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
ออกมายัง
เนี่ยก็
เบิ่งก่อนว่ามันออกมาแล้วยัง
การช้อนก็จะอยู่ในคลองแบบนี้นะครับผม ซึ่งคลองนี้ก็เดินต่อไปเรื่อยๆมันจะไปติด กำแพงภูสิงห์เลยนะครับผม หน้าผาแหล่งภูสิงห์เลยนะครับผม
ต้นภูเขาไปแล้ว
ปลาก็จะเป็นประกายหางจะเป็นสีลุ้งนะครับผม ไม่ผิดหวังจริงๆครับผม ต้องขอบคุณพี่เปรมมากๆนะครับที่พามา เปิดประสบการณ์มาเปิดแหล่งนะครับผม
ปิดมานี่หลายปีได้มองนี่ <laughs> เป็นความลับ
<laughs> หายากนิดนึงนะครับผม
ป่ามันมีอยู่มันหายาก
หายากสมคำลืมเลือครับผม นี่ครับโซเฟอร์ของเราครับผมได้ยักตัวแล้วครับ
ได้ตัวหนึ่งครับ
ปาดฟอร์ดมันอยู่ในมันนั่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ฟอร์ดอยู่ในหลืบเลยนะครับผมเบิ่งมันมุดเข้าไปบ่เห็นเห็นแตะก้นนะครับตอนนี้ เห็นฟอร์ดนะครับแต่ว่าเอาเอาบ่ได้อันว่าครับ อยู่เลิกเกินไปนะครับผม เจ๊ของเรานะครับได้ตัวแล้วครับ
สามตัว
ได้สามตัวแล้วนะครับ
รวมกัน <laughs>
แรงแรงนี้ได้ตัวแล้วครับ
โอ้มันได้หลายอยู่เด้
อืม เดี๋ยวจะให้ดูตัวนะครับผม โอเคครับผมปลาเป็นสีได้ครับเนี่ยน้องนี่
อยากออกสายลุงนะน้ำเงินแน่
โอ้เป็นสุดยอดเลยนะครับผม
ป่า
เอาตัวมันทนเลย
โอ้เหนียวกัน
มุมนี้ก็จะเป็นพี่เปรมกับ เซียนฟอร์ดนะครับผมมีแต่ระดับปรมาจารย์เลยนะครับผม ต้องฟอร์ดผู้หนามาด้วย เอกตัวแล้ว โอ้เต็มถุงอันเนี้ยปล่อยขึ้นเนี่ย
ฮะ
ปล่อยขึ้นเนี่ยเต็มถุงอันเนี้ยล้นแล้วนะ <laughs>
อันเจ้าหูจักกันให้พญายย้วยปะ
บัวครับ
หมองนึงนี่หันละปลาห้วยเดียวกันนะต้นน้ำมันเป็นปลาต้นน้ำตัวนั้นห้วยเดียวกันเนี่ยไห้ลลง
โอ
ข้างหลังนี้จะเป็นภูนะครับผม
ไหลกันอยู่หัน
อ่า
สีเดียวกันแบบเดียวกันปลากันมันหันเบิดอยู่นี่ก็ได้
ภูสิงห์เลยนะครับผม
อยู่หัน
แต่น้ำบ่น้ำบ่แห้งหรอก
เจอเซียนเก่าพอดีนะครับผม
มาสำรวจหลายปีแล้ว
ให้แนะนำน้องใหม่ให้ให้ด้วยนะครับผม เป็นปลาภูนะครับ
สบายสบายหน้าพอยังย่อยที่ทั้งนั้น
ขอบคุณครับได้ได้ได้ตัวครับ
อ่า ได้ได้ตัวเดียวได้ตัวเดียวนั่นเป็นปลาแม่คัดเอาปลาแม่ได้ทักตัวป่ะนี่
โอเคครับ
ปลาแม่ได้สี่ตัว
แรงนี่สีบ่ผิดหวังเลยนะครับผม
โอ้เจ็บสีเจ็บครับสีเจ็บเป็นเป็นกีตาร์สีลุงครับเป็นแรกๆที่ผมอ่าเปิดตัวผู้ทอกตะวันตกชุดแรกครับคือหรือว่าผู้สิงห์เขาเนี่ยนะครับ
สุดยอดมากๆเลย ครับ
อ่าโซนตะวันตกครับ มันไม่ยังอีกบาทเท่านี้ก็ทอดก็เรียกให้ไปมกบุรุษนี่
คนนี้แบบน้อยหนาบ่ได้อีนะครับผมแบบน้อยหนาอีแต่แต่โชว์โชว์นะครับได้ตัวครับโอ้ย
โพดแล้วโพดแล้วนี่โพดแล้ว แล่ๆนี่ไม่ยังแล่ๆนี่
มันล้นทุ่งเลย
เบิ่งเอานี่นะครับกีตาร์ภูเขาครับนี่ นั่นนะ
นี่คือตัวปลานะครับผม
เป็นห่วยกว้างมีมีหาใจปะ
มีหญ้ามีอันปลาผักบุ้ง
ตัวปลานะครับ
โอ้จบเลยสิขอบคุณหลายๆ
ปลาบ่อนคือกันนี่ล่ะหันละหันละเอ่อย่าง
สุดยอดนะครับเป็นสีลุ้งไหมครับผม
อันตะวันตะวันเจ้าหูจักห่วยบางนัดปะ
หอยพวกนั้นอันบ้านทุ่งนั่นบ่
เออบอสนี่ไปนี่นะออกไปทางมันเสียไป นะ
Very good
บ่ฮู้จักชื่อมันแต่ว่า
ยอดครับผม
ห่วยหูจักไว้ด้วย
ฮู้จักแต่ห้วยคันว่าหม้องตึกแหฮู้อยู่
ว่าได้
<laughs>
มวยแค่แขต้องจะได้แขอยู่หั่นตีนใต้ภาษีภาษาลงไปหั่น
อืม
แกเขามาปล่อยเลยเนาะ
บ่อันแขน้อยว่าอยู่นี่หลายปีแล้วมันถือแขธรรมชาติแล้วแต่ตีนเป็ดมันเป็นผึ้งไหมสิบกว่าโล
อ๋อ ขอบคุณด้วยนะครับ ที่
นี่เจ้าบ้านเจ้าบ้านนี่เจ้าบ้านเจ้าทิน
แนะนำแหล่งด้วยนะครับผม ครับที่แนะนำแหล่งเป็นเซียนเก่านะครับผม
เอาบุญบุญถ่ายภาพมาถ่ายภาพพี่มาพี่ถ่ายภาพวิวนี่น้ำ
ขอบคุณครับ
กีตาร์ภูเขานี่
ไปแล้วนะครับผม
นี่ตัวของยานี่แหละคะแนน เฮ้ย ได้คืนมาได้คืนมาแต่พยายามเชียร์เห็นบ่บอบซ้ำ ดี
โอ้สุดยอดเลยครับผม
อ่า ไล่หางมาไปไหนดอกแต่สีงามอยู่ถ้าตอนสอนใหม่ๆยังงาม
อืม
นี่วะ ไม่มีอะไรในกอหัว ไปไปเรื่อยๆภูเขาชุดสีรุ้งอะไรนี่
เจอบอดแล้วนะครับใส่ละ
แค่ตัวอยู่ใส่บันนี้ดิ
ดูนะครับดูกันจะๆเลยนะครับ
ถ้าขันขย้ำขย้ำมันขึ้นนี่เออขย้ำก็เว้นเออย้ำแรงสิบ่ค่อยมันบ่ค่อยไปใส่ต้องอยู่ฝอนนี่แหละโอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยวะ มันมักน้ำค่ำน้ำเย็นเหรอ กีตาร์
พี่เปียมจะกรอบมือให้ดูนะครับ
เด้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 มันอยู่มันอยู่นี่นี่เห็นป่ะนี่ มันสิมันสิหวงทินเลยล่ะป่าสิมันสิดุครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
นี่นี่ใส่ลงยาขึ้นเหลื่อมๆอยู่ นี่แหละ มันหวงทินมันเนี่ยซึ่งนี่ เดี๋ยวจะเอาเอาขวดออกมาใส่ในรถ
ครับ
ขัน <laughs> เดี๋ยวมันสีนั่นมันสีเละก่อนต้องเอาอยู่ห้องดีกว่า มันจะเละ นี่นี่เห็นตัวมันเลยนี่
เทคนิคการเอาของพี่เปียมนะครับผม
นี่นี่นี่ดินดุบดุบดุบอย่างนี้มา
โอ้ยเขียวหยงเลยครับผม
เขียวเหงาเลยเขาก็ต้องเห็นให้มัน เอ่อนุ่มนวลที่สุดเพราะมันยังไม่มีตำหนิ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ตะเกียบสีฟ้าครับซึ่งมันจะเป็นตะเกียบสีฟ้า
อืม
สีฟ้าจ้าเลยแหละ แต่ว่าแต่ว่ายังบอกสีลุงตัวนี้ตะเกียบซุ้มซุ้มงามเนี่ยยังบ่ถือว่างามปานใดตัวนี้
ครับ
มันตามตัวเอกลักษณ์มันคือสีฟ้าตะเกียบนี่สีฟ้าจ้าเลยงาม
ยอดเลยครับผม เจอบอร์ดอีกแล้วนะครับแต่ว่าพี่เปรมบอกว่ามีไข่ไม่เอานะครับผม
เอา
วันนี้จะปล่อยไปนะครับผม
อนุรักษ์ไว้บ่กวนเขาบ่เบียดเบียนเขาเพราะว่ามันเป็นนาผสมพันธุ์อยู่งามนี่
นี่คือเป็นการอนุรักษ์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม หากันจริงครับแต่ว่าฟอร์ดที่มีไข่กับเอานะครับผม
มีแล้วป่าซุ่มสำรองอยู่ในหนีบ่อึด หายากอยู่เด้อครับ
จะเป็นปลาตัวเมียนะครับ
หายากอยู่ หายากอยู่
นะครับเพิ่นว่าสายสีลุงครับ
ต้นตำรับเลยนะครับผม
ต้นตำรับเลือดร้อยครับ
สมคำลำลือครับผมบ่ผิดหวัง
ไม่ได้มากับปาต้า
โอ้สุดยอดได้เอกตัวครับ
เมื่อกันรถครับ
ได้หลายกว่าหมู่เลยครับผม
สันเชี่ยเดียวไอ้นี่
<laughs> สอนเดือเดียว
ตักลงน้ำเที่ยเดียว
ตักลงบาทเดียวเล่นมัน
ตักลงน้ำเที่ยเดียวแล้วก็หนีเลยขึ้นมาเลย
แนวนอนเลยวะ โอ้มัดเอามัดเอาเลยวะ
เอาไปปั่นเราด้วยนี่ผมเอาน้ำเลือดปลาต้านี่
เอาไม่ผมนั่นตัวหนึ่ง สำหรับคนที่ติดตามคลิปนะครับผม อี พี นี้ผมก็หาไปฝากเหมือนเดิมนะครับเล่นกิจกรรมท้ายคลิปเหมือนเดิม ก็สิบ่ไทยจำนวนปลาแต่พอ อี พี นี้ผมบ่ได้หา มาแบ่งกันน้ำความฝันนี่นะครับไปไปแจกกันได้ <laughs> พูดนะเบิ่งดูดโอ้ยยิ้มย้ำเถอะวะ หาได้ไลฟ์คนเดียวยิ้มย้ำขนาดเลย
โอ้ยอมแพ้ยอมแพ้
โอ้ยพี่เปรมได้กี่ตัวครับผมวันนี้
สี่ จันฟอร์ดเต็มถุงไงเนี่ย โอ้ย สอนจักเทื่อนี่สอนลงบาทเดียวได้เลยบ่ สีลุงหลายตัวเลยสีลุงสองสามตัวผมได้
เอ้ยที่ลงตัวหนึ่งเด้อของผม
เอาไปรวดว่าวน้ำดอกกันนี่
เอ้ยขอบคุณครับ
จัดไปรวดเอาไปปั่นกันเลย
พี่เปรมเอาแค่อีสานตัวเดียวนะครับผม
อีสานพอแล้วบ่ได้มักปลาต้า มักอีสานมักอีสานมักลูกทุ่ง
เอ้ย
ผมเอาแต่ปลาเมียนะ
ปลาแม่คัดได้อย่างดี
ครับผมเอาแต่ปลาเมียผมเอาแต่ปลาบู
ยอดเลยครับผม
โอ้เพิ่นคือใหญ่แท้ว่าของเพิ่นแต่ละตัว
มากตัวเดียวเลยมากตัวสีเข้มๆกูมู
เอ้แหละ
เต็มแห้งเลย
แรงแรงนี่คนคนพบตะดนนะครับ
ตั้งแต่หอยมันสิบ่สิบ่เข้าสี่ปีแล้ว
โอ้จะยุคแรกๆเลยนะครับผม ที่ทำโซเชียลนะครับผม
นี่ขายตัวละพันกับมองนี่แหละ
เอ้ย
บุกเบิกที่แรกเพิ่งเพิ่งเปิดเผยเลยแรงลับนี่
รับ สุดยอดเลยนะครับผม
ขายตัวละพันละพันละพันเลยตะกี้
บอกเลยว่าผิดหวังครับผมเซียนโจได้ตัวครับ
สีนี่
โอ้ยตัวเดียวครับ
อ่านละ ที่เด็ดเพิ่นนะเซียนมาลินได้ตัวครับ โมเมนต์เต็มกระเป๋านะอายะละบ่เนี่ย
เนี่ยนวลนะวะ พูนพูนอย่าอย่าฟ้าว่าพูนไปเห็นทั้งคุณก่อน
ไอ้อันอันซุ่มเอาตัวอยู่หมองเดียวบ่ย่างไปไทยนี่เอาเบิ่งด้วย
บ่
โอ้
ได้ตัว
เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยรู้แล้วโอ้นี่แล้ว
เอ้ ยไม่ซุ่มนี่
หนึ่ง
เอ
เอ้ย้
ย
โอ้เขียวดีกว่า
ไอ้พวกเขียวนี่แก้วมองนี่แต่มองเด็ดๆได้มองนี่นะแก้วอยู่มองนี่มองเดียวนะ
อันนี้สาม
จัดซุ่มมองสีลุงมองเดียวเลยนะ ซุ่มทั้งมันสิเป็นสีน้ำเงินเนี่ยซุ่มทั้งหมดมันจะออกสีน้ำเงิน
สี่
แต่ว่าไล่ไล่ดีเลยแต่ว่าไล่ดี
ป่าป่าน้องด้วยกันแต่แง่ด้วยกัน อ่าได้ดี
ห้า ได้ไกล
บ่อยู่นี่แห้งได้ดีเด้คันซุ่มบอกสีน้ำ
โอ้มันนี่
เออเครื่องใหญ่ว่าบ่อ่ะ
หกตัว
จะติบเสียบไปพ่อจบ
ว้าวผ่านผ่าน
แรงนี้เป็นยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวไอ้ขอรีวิวนะครับ
อ่าก็สุดยอดนะครับ ก็ยุงก็เยอะนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะฮะ
เห็นตอนสอนได้ตัวแรกนี่เป็นมีความรู้สึกไงครับ
ก็ปลื้มหน่อยนะฮะมันเพราะมันเป็นตัวเล็กแต่สีมันสวยนะฮะ
ว้าว
ตัวแรกตัวไหนไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่า
ไล่ได้เป็นไงไล่ผ่านป่ะ
ลายสวยครับลายสวยตัวนี้ครับตัวนี้ ไม่โมเมนตัวนี้ไหมล่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
สมคำลำเลือป่ะครับ
ครับกัดสมคำลำเลืออยู่
เซฟเซนปลาเตรียมมา เซฟปลาเซฟปลาหัวมา
นี่ละ นี่ละเบิร์ดเลย
หอมาน้ำมันว่าเลย หอมาน้ำมันทำท่าสอน
เซฟปลาหัวมา
หอมาทำท่ามาสอนมาดิ
มีแต่ระดับเซียนทั้งนั้นนะครับมาพอกันมื้อนี้โอ้สุดยอดเลยครับ
เกิดจังสัน
ตัวเพื่อได้ ได้สามตัวเมื่อนี่ตัวแม่สอง
โซเฟอร์ได้ตัวครับ
ผู้หนึ่ง
ตัวผู้หนึ่ง
โอ้แตกซ้ำ
เมียสองตัวผู้หนึ่ง
เครื่องแตกอยู่บ่
แม่นครับ
แรงนี่เป็นยังไงครับ
แตกแตก
อย่างนี้ก็หกหกจักหน่อยครับ
ความความรู้สึกเป็นไงครับ หกจังหน่อยนะครับหาหายากบ่ครับ
ครับ ก็สอนมั่วได้อยู่ครับถ้าหาก็ต้องฝีมือจักหน่อย
เฮ้
เพื่อนเพื่อนบอกเรื่องฝีมือเพื่อนบ่ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ย นี่เว้ย
ต้องฝีมือจักหน่อย
สองพนังเพื่อนนี่
สามตัวนี้คุ้มบ่ครับ
โอ้ยอันนี้ฟอร์ดเบิร์ดเนี่ยนี่
คุ้มครับคุ้มคุ้ม
ฟอร์ดเบิร์ดเนี่ยนี่ซุ่มนี่
มื่อนี้มาพักผ่อนครับมาพักผ่อน
ครับผมพักผ่อนสมองเนาะงามงามเนาะครับ
มาเบิ่งหนองไว้ งามงามครับงาม
อู้มาแค่ตัวนี้แล้วว่า
อืมสุดยอดนะ
ใครก็บึงลงวะ
ตัวเดียววะ
บึงของหลงกับ
งามคนละแบบ
แปลนแปลนอยู่ครับมันหนึ่ง
งามงามคนละแบบนะครับ
แปลนอยู่มันมันแปลนคนก็หาง่ายนะ
มันน้ำใช่เยอะนี่ตายอ่ะนะ
แล้ววิ่งแปลงนะฮะ
เพื่อเข้าฝากฝากติดตามผลงานในทางใดครับ
อ่าของไทยบ้านกีตาร์บึงกาฬครับ
โอเคครับไทยบ้านกีตาร์บึงกาฬนะครับ
ครับ มันจะมีชมรมน้ำกันครับไทย
ครับ
เอ่อ
กลุ่มใน Facebook ชื่ออะไรนะครับ
ไทยไฟติ้งฟิต
ไทย Fighting Fit แปลว่าหยังครับผมบ่เก่งมาเลย
แปลเอ๊ะต้องให้เพื่อนดิวครับแปล
เอาน้ำใส่กว่า
ไทยไฟต่อสู้ฟิตแปลว่ากระชับ
โอ้แม่นละฟิตนี่ฟิตแปลว่ากระชับเหรอ
ฟิตแปลว่าแน่นจริงๆนะฮะขอบคุณครับ
โอ้ยคนละฟิตแล้วเนี่ย
ให้ผิดวะ
อันนั้นอันนั้นฟิตอีกแบบนึงแต่คักเดียว
ไทยไฟไฟแปลว่าต่อสู้นะฮะ
เราถูกกระเบียร์เราผิดเหรอ
ฟิตก็คือเอ่อกระชับนะฮะ
ฟิต
ต่อสู้กระชับนะฮะ
โอ้โอเคครับผม
มันจะลำบากนะครับตรงมันรัดเข้า
เฮ้ย
ไปครับเมื่อครับผม
มัน
ไปครับเก็บ
ถุงเลย
โอ้แตกแล้วตัวนี้
แตกแกป่ะ
หัวแตกหมด
ตอนนี้ก็มาช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับท้ายทริปของวันนี้แล้วนะครับผม
แตกแล้วจันจัน
สวยอยู่ตัวนี้หน่อย
นี่แนวเขาอยากได้ ลูกทุ่ง
ไปยักอันลูกทุ่งมัน
ที ตัวเดียว กับตัวแม่ตัวหนึ่ง
มื้อนี้ก็หายากแน่นะครับ
สิบของจันฟอร์ดอยู่ตัวหนึ่งจันฟอร์ดบ่แพงเนาะภาษาบาลูกทุ่งเนาะ
ลูกทุ่งก็ได้ว่าตัวนี้งามอยู่
มื้อนี้ก็หายากแน่จังน้อยแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็มีความสุขนะครับผม
ขาใส่ก็ยาวเดี๋ยว
เงา
เพียงเตะก็ยาวแล้วผมเฮ็ดจะเหลี่ยมอยู่เนาะ
โดยรวมๆแล้วก็อบอุ่นนะครับทริปนี้ครับผม
อบอุ่นและคันคาย
เนี่ยมึงนี่ได้ซ้ำนี่แหละ
เฮ้ยเดียวกันเขียนแต่ว่าสุดยอดเลยนะครับ
ไอ้จันฟอร์ดหันลูกทุ่งหันเบิ่งดู
บ่ได้จะลูกทุ่งน้ำมูนี่แล้ว
โอ้จันฟอร์ดนี่ลูกทุ่งนี่ รักกันรักจันฟอร์ดตัวหนึงเนี่ย
โอ้เซียนฟอร์ดเพิ่นนี่สมคำลำลือดีนะครับผม
ตาน้องน้องนั่นน้องนั่นสีฟ้าสีงามอยู่เนาะตัวน้องสีฟ้าเนาะ
แหม ที่แม่งก่อนนะ
นี่อู้
ไปได้ที่แม่งลูกน้องอ่ะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ใส่น้ำเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งใส่น้ำครับ
ว้าว
ใช่ละตัวนี้
นี่ครับอันนี้อันนี้ภูสิงห์ลูกทุ่งเด้อครับนี่
ใช่ครับเบิ้งเขาเขาเบิ้งใกล้ๆนี่ครับ
ลูกทุ่งภูสิงห์อันนี้
เดี๋ยวตัวขี้ไล่มั้งนี่แหละ
ลูกทุ่งปลากายเป็นน้ำเงินเลยนะครับผมปลากายใช่ไหม
ภูสิงห์ อ่าแมน
เดี๋ยวข้ากันแล้วตัวนั้น
ยอดครับผม
ไล่กระโดงนี่เทพด้วยครับ
ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้
กระโดงงามเนาะ
เต้ กระโดงงามไล่ไล่ตั้ง
เอาไหม เรียกเอาไหม
แบบนี้อีสาน
โอ้เรียก
ผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับอิทธิพลมาจากคอมฟอร์ตนะครับผมแบ่งให้เพราะว่าผมมาถือกล้องนะครับวันนี้
มาถือกล้อง
อันนี้มันอิทธิพลครับอันนี้ด้วยความสิเนหาอยู่แบบขัดขืนใจหน่อยนึง
เอ้ยขัดขืนใจเลย
ในใจก็อยากได้ตัวนี้นะฮะ
ย่ำป้านะครับผม สุดยอดสุดยอดครับผม
โอ้แต่เพิ่นเอาของเพิ่นเอาตัวบักโดงใหญ่ดีงามไม่ได้เพิ่น
very good
นี่เลยกูดไป อันนี้จะมียังดอกกันนี่ ตัวของจันฟอร์ดให้งามนี่ตัวนี้
อันนี้มีตัวงามอยู่บ่ครับเนี่ย
แม่เลือกอะไรแม่มีได้เพื่อนมีได้มันมีสีลุงอยู่
มีอยู่มีอยู่ตัวงามเนี่ยตัวเมียทำบันเนี่ย
สีลุงออกมา อันนี้ก็ ขอบคุณพี่เปรมนะครับที่แบ่งให้ครับผม
โอ้ที่เหย้าเลยตัวนี้ตัวกระปุง
พวกกับเพื่อนรัดนี่กระโปรงปีน
ต้าสีลุงนะครับผม สุดยอดครับผม
มัน เมื่อนี่
บ่บรรยายบ่บรรยาย เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม
ตัวนี้ก็สุดยอดอยู่
ตอนนี้มันบ่งามดอกตอนนี้
บ่บรรยายเป็นคำเว้านะครับผมเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม
เพื่อมึงตัวเมียตัวนี้ไหม ไอ้ยัง
ว่าปลาแหล่งนี้จะเป็นประมาณไหนนะครับผม
ต้องไปฟอร์มดีๆก่อน
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ไอ้
อันนี้มาถึงบ้านแล้วครับผม
ครับ
เป็นทริปที่ม่วนสนุกแล้วก็เปิดแรงนะครับผมแบบคุ้มค่าเลยนะครับผม
ม่วนครับม่วนครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองด้วยนะครับผม
ครับว่างๆไปเบิ้งไปสอดส่องมึงเนี่ยวางวางกันวางกับกระโปรงไว้สีขาวอยู่
ได้
ไปว่างยาไว้แล้ว
เอาเพื่อนนี่มา แย่งซีนแย่งเพื่อนนี่
กระบางกัน วางกันครับกระบางกัน
คุ้มค่าเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวปลาเดี๋ยวผมจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับให้ดูว่าเป็นตัวอย่างของแหล่งนี้สุดยอดจริงๆขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากๆนะครับผมสาธุ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ